ก็ได้ไปยื่นจดหมายเปิดผนึกของเรา เป็นอะไรนะ เป็นนายตำรวจราชองครักษ์นะคะ ก็ได้ไปยื่นหนังสือจดหมายเปิดผนึกของเราเนี่ยให้เขานะคะ ให้เขาเป็นตัวแทนนะคะ ในการส่งหนังสือเนี้ยให้กับเรา ซึ่งเขาก็บอกเรานะคะว่าจะส่งหนังสือนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่รู้ว่าส่งไปที่นั่นทำไม นะคะ แต่เขาบอกว่าจะดำเนินการให้เรา เพราะงั้นแล้วเนี่ยหนูบอกเขาแล้วว่า ถ้าพี่ไม่ดำเนินการให้หนู หนูจะไปตามนะหนูจะไปตามเดี๋ยวหนูไปตาม ถ้าพี่ไม่ดำเนินการให้ ถ้าเราไม่มีผลอะไร ไม่มีข้อสรุปอะไร เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันค่ะ ก็วันนี้ถือเป็นความสำเร็จของเรานะคะ ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ เมื่อวาน เราได้ยึดท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ยึดคืนจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์กลับมา เราได้ยึดสนามหลวงกลับมาเป็นสนามราษฎร เป็นที่ของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ให้เรามาใช้สอยนะคะ เป็นสาธารณประโยชน์ของเรา นะคะ และในวันนี้ เราก็ได้มายื่นจดหมายเปิดผนึกอันนั้นนะคะ ไปที่ นายตำรวจรักษา ราชองครักษ์นะคะ ก็ ใน2 วัน เราได้แสดง พลังของประชาชนออกมามากขนาดนี้ เมื่อวานมันพีคไปถึง 200,000 ก็ขอปรบมือให้ตัวเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะติดธุระมาไม่ได้แล้วก็ดูไลฟ์ ผ่านช่องทีวีต่างๆ แล้วก็สื่อออนไลน์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่สนับสนุนเรา แล้วก็ขอบคุณที่แสดงให้เห็นว่าคุณเห็นด้วยกับข้อเสนอของเรา ในวันที่ 10หนูไม่มั่นใจเลย ว่าจะมีคนเห็นด้วยกับหนูไหม แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ มันทำให้หนูตื้นตันมากๆ ว่าข้อเสนอ 10 ข้อของเรา มีคนที่เห็นด้วยมากๆ แสดงว่าสิ่งที่เราเสนอไป มันคือการแก้ปัญหาจากรากลึกจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ